สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AdvanceAutomobile ช่องที่นำเสนอข่าวสารวงการยานยนต์แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์มือสอง หรือเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ MPV รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Isuzu ซึ่งมีแผนจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 ต่อเนื่องถึงปี 2026 ซึ่งถือเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Isuzu ในตลาดรถครอบครัวขนาดกลางถึงใหญ่ ที่เน้นทั้งความสะดวกสบายเทคโนโลยีและราคาที่คุ้มค่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Isuzu อาจถูกมองว่าเน้นหนักไปทางรถกระบะและรถเพื่อการพาณิชย์มากกว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคล แต่ในปี 2025 ถึง 2026 นี้พวกเขากำลังเตรียมเปิดตัวรถ MPV รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีความทันสมัยทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกซึ่งจะตอบโจทย์ครอบครัวสมัยใหม่ที่ต้องการรถที่นั่งได้หลายคน มีพื้นที่กว้างขวางและรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว Isuzu MPV รุ่นใหม่นี้มีการพัฒนาบนพื้นฐานของแพลตฟอร์มใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับความปลอดภัยและความสบายของผู้โดยสาร โดยตัวรถมีความยาวประมาณ 4.9 เมตร กว้าง 1.8 เมตร และสูงประมาณ 1.7 เมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับรถ MPV ที่นั่งได้ 7-8 คนตัวถังถูกออกแบบให้มีสัดส่วนที่สมดุล เส้นสายทันสมัย และมีเอกลักษณ์ของ Isuzu อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Isuzu MPV จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยเป็นหลัก เบาะนั่งแบบ 3 แถวสามารถพับและปรับรูปแบบได้หลากหลายตามการใช้งาน วัสดุตกแต่งภายในมีทั้งแบบผ้าพรีเมียมและหนังแท้ในรุ่นท็อป มีจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10-12 นิ้วพร้อมรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto และระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ในด้านสมรรถนะ Isuzu MPV มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบ และเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ Isuzu พัฒนาขึ้นเพื่อให้ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีแรงม้าสูงสุดประมาณ 150-180 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350-400 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6-8 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าหรือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในบางรุ่น อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์จอดรถรอบคันเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจและปลอดภัยในทุกการเดินทาง Isuzu ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นอย่างมาก โดยติดตั้งถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงระบบโครงสร้างตัวถังแบบใหม่ที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน Isuzu MPV ทำได้ค่อนข้างดีโดยในรุ่นดีเซล 1.9 ลิตร อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 16-18 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นเบนซิน 2.0 ลิตร จะอยู่ที่ประมาณ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้ ด้านระบบช่วงล่าง Isuzu MPV ใช้ช่วงล่างแบบแมคเฟอร์สันสตรัทด้านหน้า และมัลติลิงก์ด้านหลังที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แม้จะอยู่บนถน ที่ขรุขระรองรับน้ำหนักได้ดีและยังควบคุมการทรงตัวได้อย่างแม่นยำ ในส่วนของราคาคาดการณ์เบื้องต้น Isuzu MPV ปี 2025-2026 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 899,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และจะขึ้นไปถึงประมาณ 1,299,000 บาทในรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันที่สุด ราคานี้ถือว่าแข่งขันได้อย่างน่าสนใจเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกัน เช่น Toyota Innova Zenix Mitsubishi Xpander Honda BRV หรือ Kia Carens ที่อยู่ในช่วงราคาใกล้เคียงกัน แต่ Isuzu จะเน้นความคุ้มค่าและอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มามากกว่า Isuzu ยังมีแผนที่จะเปิดตัวรุ่นไฮบริดในปี 2026 ซึ่งจะช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้กับแบรนด์ และเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงาน คาดว่ารุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์เบนซินควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้แรงม้าที่เพิ่มขึ้นแต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิง สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ MPV สักคันที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว Isuzu MPV ปี 2025-2026 นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยชื่อเสียงของ Isuzu ที่ยืนยาวในประเทศไทยในเรื่องความทนทาน บำรุงรักษาง่ายและอะไหล่หาง่าย น่าจะทำให้ผู้ใช้มั่นใจในการเลือกซื้อได้มากขึ้น การเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Isuzu MPV คาดว่าจะเกิดขึ้นในงาน Motor Expo ปลายปี 2025 และเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าในช่วงต้นปี 2026 ซึ่งทาง Isuzu น่าจะมีการจัดแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าแรกเข้า รวมถึงโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ และการรับประกันนานถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร สุดท้ายนี้ต้องบอกว่า Isuzu MPV ปี 2025-2026 เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าจับตามองอย่างมาก เพราะนอกจากจะเป็นการกลับมาของ Isuzu ในตลาดรถนั่งแล้วยังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความเข้าใจในความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่อย่างแท้จริง หากใครกำลังรอรถ MPV